กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านทำการล้างมาแล้วรอบนึงนะครับเนี่ย ดูสิครับเงาวับเดียวครับท่านรอบเดียวเองนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็ออกยังไม่หมดครับท่านมันก็ยังมีรอยตำปีอยู่ให้เห็นชัดเจนอยู่นะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน แต่ก็สวยงามเหมือนกันอยู่นะครับเงาวับทีเดียวครับท่านมาดูด้านหลังด้วยครับนี่เป็นไงบ้างครับนี่ก็โอเคอยู่นะครับนี่แต่ออกยังไม่หมดนะครับก็เห็นชัดเจนอยู่เหมือนกันครับว่า สวยงามขนาดไหนดูขอบเฟืองก็โอเคครับนี่ครับเหรียญนี้สมบูรณ์แบบมากครับท่านรอยบุบรอยบี้ก็มีเหมือนกันแต่นี่น้อยนิดทีเดียวครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับโอเคนะครับสวยงามจริงนะครับท่าน สำหรับเหรียญนี้หายากครับกว่าจะเจอได้นะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9นับไปเลยนะครับ นี่ครับ จากด้านล่างก็ได้ด้านบนก็ได้ครับด้านข้างซ้ายขวาก็ได้ครับท่าน นับไปดูครับว่าเก้าเหลี่ยมจริงไหม ลักษณะคงเป็นเก้าเหลี่ยมนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านนี่ครับพระเศียรเล็กจะเห็นตัวหนังสือชัดเจนแบบนี้ครับท่านเด็กเป็นรอยนูนขึ้นมาอย่างสูงดีเลยครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรใหญ่ก็จะเห็นแบนแทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำครับ บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยนะครับท่านดูสิครับเนี่ยรอยขีดข่วนเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยครับท่าน แต่ไม่ถึงกับเยอะอะไรมากมายครับก็ยังมีนิดๆหน่อยๆให้เห็นอยู่ นะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเนี่ย โอเคครับแบบนี้หายากก็อก มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเนี่ย ขอบเฟืองคมชัดแจ๋วมากนะครับท่านการสึกหรอก็มีครับแต่ไม่เยอะครับน้อยนิดทีเดียวครับท่านขอบเฟืองครับ นิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยดูสิครับเนี่ยทองแดงอยู่ฝั่งหนึ่งนิกเกิลอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับแบบนี้สุดยอดจริงครับท่านนี่ครับคมชัดแจ๋วมากครับ หายากจริงครับจะได้เจอเหรียญที่สวยงามแบบนี้นะครับ โอเคนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับด้านหลังครับประเทศไทยครับพศ 2550 ครับท่าน 2550 นี้ครับไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่าน จำนวนการผลิตจะเยอะน่าดูเลยนะครับท่านสำหรับปีพศ 2550 นี้นะครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับท่าน ต่ำลงมานิดคือกระเบื้องกับเห็นไหมกระเบื้องทางเข้าประตูวัดเจดีย์นะครับ เฮ้ย วัดเบญจมบพิตรนี่ครับผมเริ่มจะมั่วเลยทีนี้วัดเบญจมบพิตรนี่ครับดูสิครับ และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาท อาราบิกนะครับ สำหรับปีพศ 2550 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับ โอ้โห เยอะมากเลยครับ 131,126,000 เหรียญนะครับท่าน 131,126,000 เหรียญนะครับท่าน เยอะทีเดียวนะครับ ในระดับ UNC เหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ เท่าไหร่เอ่ย เหรียญละ 50 บาทครับท่าน 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าผลิตเยอะมากครับ 131 เลยนะครับ 131 ล้านเศษๆเลยนะครับท่าน นั่นแหละ 50 บาทแล้วครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เหรอครับ ตกอยู่ที่เท่าไหร่ ตกอยู่ที่เหรียญละ 15 บาทถึง 20 บาท เท่านั้นเองนะครับ